สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ 3 ของทริปเยอรมันออสเตรียนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองอินส์บรูคออสเตรียค่ะ และตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่หน้า Colorful House นะคะ ถือเป็นหนึ่งจุดท่องเที่ยวที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปมาก ๆ เลย เพราะว่าจุด Colorful House ตรงนี้นะคะ จะตัดกับแม่น้ำสีชาเขียวนมของเรา มาดูใกล้ ๆ กันดีกว่าค่ะ เนี่ย คือเมื่อวานอะตอนเราอยู่ที่พุเซนอะน้ำมันจะเป็นแบบสีเขียวมิ้นท์ใช่ไหมพอเราเข้าอินสบรูคอะน้ำมันจะเป็นแบบสีเขียวนมนมค่ะ เราก็เลยเรียกมันว่านี่คือน้ำสีชาเขียวนม ก็สวยไปอีกแบบนึงนะ แล้วเราหาจุดถ่ายรูปกับบ้านสีสันสวยงามตรงนี้ เสร็จแล้วเราจะไปหาอะไรทานกันนะคะ แล้วก็จะเข้าไปเดินชมในเมืองกันค่ะ ในเมืองมีอะไรบ้าง ติดตามกันนะคะ
Hey, Miss Magical, what you up to? Can I have a minute of your time?
นั่นน่าจะเป็น เข้าไปในเมืองค่ะ
You want me to turn my heel and forget you? All I know, it can't be done.
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศในตัวเมืองอินส์บรูคนะคะ เรารู้สึกได้เลยว่ามันมีความแตกต่างระหว่างบรรยากาศด้านนอกตรงบริเวณสะพานที่เราเห็น Colorful House นะคะ กับบริเวณตัวเมืองเก่าค่ะ คือตอนที่เราแวะชม Colorful House นะคะ เราจะรู้สึกได้ถึงความชิล เดินเล่นตามสะพาน ถ่ายรูปกระโดดนู่นนี่นั่นได้เลยค่ะ แต่พอเราข้ามถนนก้าวเข้ามาในย่านเมืองเก่านะคะ ความรู้สึกที่เราได้ก็คือกลิ่นอายความขลัง ความเก่าแก่ เพราะว่าบ้านเรือนหลาย ๆ หลังที่เราเดินผ่านมานี่นะคะ เป็นบ้านเรือนตั้งแต่สมัยยุคกลางที่ยังถูกอนุรักษ์เอาไว้ค่ะ และที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะคะก็คือ Golden Roof ค่ะ เป็นสถาปัตยกรรมแบบโกธิกที่ถือว่าเป็นมรดกของชาวอินส์บรูคมามากกว่า 500 ปีเลยค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของเมืองอินส์บรูคด้วยค่ะอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปนะคะว่านอกจากย่านเมืองเก่าแล้วถ้าใครชอบกีฬาฤดูหนาว หรือชอบดูวิวจากที่สูงๆ แนะนำค่ะ ถ้ามีเวลาให้ทุกคนขึ้นกระเช้า Nordkette นะคะ เพื่อไปดูวิวสูงสุด 360 องศาของเมืองอินส์บรูคบนยอดเขาเอลป์ได้เลยค่ะ ยิ่งไปช่วงหน้าหนาวนะคะ รับรองเลยค่ะว่าฟินสุดๆ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะขอพาทุกคนไปชมภาพบรรยากาศสวยๆในเมืองกันต่อเลยค่ะ
I'd rather kiss your lips and undress you and take you on your favorite ride. But you don't care if you hurt me. Lead me on for fun. Not for once I'm telling you.
คือในอัลสตัดที่เป็นแบบโอทาวอ่ะเขามักจะ keep ของเดิมเอาไว้ให้ได้มากที่สุดอ่ะเราเดินผ่านมาเห็นพวกแบบว่าส่วนที่ยื่นออกมาจากบ้านอ่ะเขาก็ยังคงแบบว่าสถาปัตยกรรมยังคงภาพวาดภาพเขียนเอาไว้อ่ะ แล้วมันให้ความรู้สึกว่ามันเป็นอัลสตัดที่ดูแบบดูขลังดูแบบว่าดูมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ยังคงรักษาวัฒนธรรม ยังคงมีอะไรเก่าๆให้เรามาซึมซับอย่างเงี้ย Do you have any pasta or spaghetti? No. Lasagna?
Yes.
Lasagna.
Yes,
Yeah, lasagna.
Thank you.
Thank you.
โดยเฉลี่ยอาหารต่อจานมันประมาณ 12 ถึง 20 ออยจานเบ้อเริ่มเลย
อืม ขาหมูเนี่ยมันก็จะต้องมี มัน
โอเค
ทุกคนเห็นในรูปอาจจะนึกว่าลูกชิ้นนะมันเป็นแบบเป็นก้อนใหญ่ๆอ่ะ มันต้องลูกชิ้นแน่ๆสะใจสั่งเพื่อสิ่งนี้แต่ไม่ใช่นะมันเป็นมันบดเนาะ
มันบดผสมแป้งนี่อร่อย
ก็กินสลัดด้วยนี่อร่อยมาก
แล้วก็เหมือนกับมีคำถามว่า ถ้าเกิดว่ามาที่เยอรมันหรือออสเตรียแล้วพูดภาษาเขาไม่ได้อะ
อืม
เป็นปัญหาไหม
ไม่ต้องเป็นห่วงเลย
คิดว่าเป็นปัญหาไหมเราว่าไม่เลยนะ
ไม่เลย
คือถ้าเราพูดภาษาเขาไม่ได้แล้วเราพูดภาษาอังกฤษปุ๊บเขาจะปรับโหมดพูดภาษาอังกฤษกับเราทันที
อืม พนักงานเสิร์ฟ
จะขอช่วยอะไรเขาก็
อืมพนักงานรับออเดอร์ก็รับเป็นภาษาอังกฤษได้
ใช่แล้วเป็นภาษาอังกฤษได้
ร้านนะเราอ่ะ
คือต่อให้ไป kiosk เล็กๆอ่ะแล้วเป็นคุณยายอ่ะ
อืม
ก็พูดภาษาอังกฤษได้
อืม
คืออาจจะพูดไม่ได้ดีมากหรืออะไรเงี้ยแต่เขาพยายามแล้วก็พอสื่อสารได้อ่ะ
คือ อืมต่อให้
อืม
ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเราพูดภาษาอังกฤษไม่คล่องอ่ะก็ไม่มีปัญหาเราพอพูดเป็นคำคำได้ว่าจะสั่งอะไรหรือไม่งั้นเราดูเมนูก็จะมีรูปเมนูไฮไลท์ของเขาอยู่ แล้วก็ชี้เลยสั่งเลยได้
ใช่
ทุกอย่างของเยอรมันออสเตรียมันชัดเจนว่าเมนูราคาเท่าไหร่คือเท่านั้น
อืม
ไม่มีแบบชาร์จ service charge เพิ่ม
อืม
ไอ้เรื่องทิปเนี่ยเราต้องเป็นคนให้เอง
ลาซานญ่าค่ะ อืมร้อน
มานี่ขาหมูกรอบเลยกรอบเลย สลัดกับไก่
เมนูก็สุขภาพนะพอกินขาหมูปุ๊บ
อืม
อยากรู้นะ
สามปีดอง
ลองทำหน่อย ไม่ใช่นะ
ต้องตามด้วยนี่ เดียวร้านเรื่องแต่ว่าเรากินไม่ได้
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่โบสถ์กับองครักษ์ 28 คน โบสถ์อันเนี้ยเรารู้สึกว่าเราอะ recommend มากเพราะโบสถ์อะส่วนใหญ่อะก็จะมีรูปพระเยซูมีภาพวาดมีสถาปัตยกรรม โอเคเป็นแบบ standard แต่ที่เนี่ยเขามีรูปหล่อทองสำริดองครักษ์ 28 คน เอาไว้เฝ้าศพกษัตริย์ อันนี้คือตามประวัตินะ เราไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไง
ร้องเหมือนสงครามจะลงอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ร้องเหมือนระเบิดลงอ่ะ
เออ
สัญญาณเตือนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
Hofkirche นี่
ทางเข้าอยู่ตรงนี้เนาะ
ทางห้องนี้ค่ะ เราได้ตั๋วมาแล้วนะคะตะกี้เราไปหาทางเข้า Hofkirche มา แล้วเขาบอกว่าทางเข้าต้องเข้าทางนี้ เข้ามาถึงนะคะ จะเจอคล้ายๆกับแผนกต้อนรับอะค่ะ เขาบอกว่าต้องซื้อตั๋วเข้านะคะ price ของ adult เนี่ยมัน 8 ยูโร แต่ถ้าเป็นของนักเรียนจะอยู่ที่ 6 ยูโรนะคะแล้วก็ข้างในโบสถ์นะคะ เขาบอกว่าสามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้แต่ห้ามใช้แฟลช เนาะโอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเสียงเบากันนิดนึงนะคะ ระหว่างทางเข้า Hofkirche นะคะ ฝั่งซ้ายมือของเราจะเป็นสวน ซึ่งแบบ น่ารักอะร่มรื่นนะคือเป็นโบสถ์ที่ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ข้างในด้วย เพราะว่าโบสถ์เนี้ยตามประวัติแล้วคือเขาสร้างเอาไว้เพื่อฝังศพคิงมักซิมิเลียนที่1ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าศพยังอยู่ที่นี่ไหม แต่ว่าเขาสร้างเอาไว้เพื่อจุดประสงค์นี้ค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน อุ้ยทางนั้น โคตรอลังการเลยอะ อลังการมากเลยอะ
สำหรับเรื่องเล่าของโบสถ์หลังนี้นะคะ เดิมที่นี่ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นสถานที่ฝังศพของคิงมักซิมิเลียนที่ 1 ค่ะ แต่ปัจจุบันไม่มีศพอยู่ที่นี่แล้วนะคะ โบสถ์หลังนี้จึงใช้เป็นอนุสรณ์สถานรำลึกถึงคิงมักซิมิเลียนเท่านั้นค่ะ และอย่างที่เราบอกไปนะคะว่าจุดไฮไลท์ของที่นี่ก็คือรูปหล่อทองสำริด 28 คนที่ยืนขนาบข้างโลงศพนี่แหละค่ะ แอบกระซิบนะคะ อันนี้ก็คือรูปปั้นคนจริงๆค่ะ เป็นรูปปั้นญาติและคนสนิทของคิงมักซิมิเลียนที่ 1 นั่นเองค่ะ
ในนี้คือคลังมากแล้วก็ถ้ามาคนเดียวจ้างให้ก็ไม่มานะ บอกไว้ก่อน มีความเป็นเอกลักษณ์ เดี๋ยวมีชั้นข้างบนต่อเราขึ้นไปดูข้างบนกันต่อค่ะ ดีนาน โอเค เราคิดว่าเราหนำใจพอสมควรแล้วเดี๋ยวเราออกไปดูสวนข้างนอกกันต่อค่ะ
เอาเลย ต้องไปซื้อลอตโต้ไหมเนี่ยแม่ ลุ้นลุ้น หนึ่งสี่เอา ไม่ใช่ เอาไม่ลง จะก้าวไม่ก้าวอ่ะ
เกือบ9
เราลิขิตชีวิตตัวเอง
ต่อจากสวนด้านนอกโบสถ์นะคะ เราก็เข้ามาชมประวัติของคิงมักซิมิเลียนที่ 1 กันค่ะ
The Emperor Maximilian I, painted by Albrecht Dürer. The Latin inscriptions, and was the first to mint a standard set of coins. Renaissance.
เออ
Was pursued primarily through diplomacy and, where necessary. Austria had a record of successful political marriages. Let others fight wars. Thou, Felicitas Austria, marry.
โอ้โหไม่จบ
Maximilian on his deathbed. His corpse was scourged and his teeth torn out. His head was
โอ้โห
He who fails to build a memorial to himself in life. Maximilian's memorial was to be a splendid tomb. He had the work begun years before his death, and it was to be almost 100 years.
ยอด
สุดยอด
คนที่นี่ต้องมาครับ
มากๆคุ้มค่าที่สุดที่มาที่นี่ที่เลือกมาที่นี่คุ้มค่ามากจะบอกว่า ข้างในอาจจะ ดูน่ากลัวไปหน่อยไม่หน่อยอะน่ากลัวมากแต่แบบ
อย่าเข้าไปคนเดียว
อย่าเข้าไปคนเดียวสองคนก็อย่าเพิ่งเข้า รอให้มีหลายๆคนหน่อยเมื่อกี้เข้าไป3คนยังรู้สึกเปลี่ยวและเหงามากจะบอกว่าเข้าไปเป็นกลุ่มได้ยิ่งดี คือแบบประตูปิดแล้วจ้าน่ากลัวที่สุดเลย เราออกจากเขาเรียกว่าอะไร exhibition เมื่อกี้ออกจากโชว์เมื่อกี้แล้วขึ้นมาด้านบนก็จะเป็น museum เราเข้าไปดู museum กันต่อ เราจะขอเล่าความประทับใจในเมืองอินส์บรูคให้ฟังเพราะว่าตอนแรกอะเราเลือกเมืองนี้เพราะว่าเราอยากจะไปดูภูเขาที่ยังมีหิมะปกคลุมอยู่แล้วก็มีบ้านสีสันสวยงามเป็น background คือพูดง่ายๆว่าอยากหาที่ถ่ายรูปนั่นเองแต่พอเราเข้าไปเดินในเมืองมันมีความประทับใจมากกว่านั้นก็คือเราอะเข้าไปแวะเข้าไปในโบสถ์คือชื่อว่า Hofkirche ซึ่งเป็นโบสถ์ที่มีองครักษ์เป็นรูปปั้นสำริด28 องค์อยู่ในนั้นซึ่งพอเราเข้าไปอ่ะมันมีแบบทั้งแบบความขลังความสวยงามมันมีความวิจิตรบรรจงแล้วก็มันมีเขาเรียกว่าอะไร
คือไม่ใช่มีแค่รูปปั้นเท่านั้นเนาะ
ไม่ได้มีแค่โบสถ์อ่ะแต่มันมีสวนในโบสถ์
จริงๆสวนกลางโบสถ์อ่ะมันเป็นที่นั่งเหมือนผ้าใบนั่งร่มๆเนาะ
ใช่คือเหมือนกับเขา
นั่งพักผ่อนได้นะ
คือเขาสร้างมาเพื่อให้คนอ่ะให้คนได้ใช้จริงๆอ่ะ
อืม
คือไม่ได้ทำเอาไว้เพื่อโชว์แล้วคุณห้ามเข้านะ
อืม
คือคุณสามารถเข้าไปพักผ่อนอยากจะนอนตรงนั้นเลยก็ได้อ่ะ
อืม
มันร่มรื่นแล้วก็มีลมพัดเย็นสบายอย่างเงี้ยแล้วในสวนพิพิธภัณฑ์เราเข้าไปปกติอะถ้าเราเข้าพิพิธภัณฑ์อะเราจะรู้สึกว่าอ๋อก็ต้องมีของแสดงโชว์ใช่ไหม
มีแต่ของเก่าๆจัดเป็นหมวดหมู่เยอะๆมีแต่ข้อมูลเนาะ
มี ของเก่าๆอ่ะ มีคนบรรยายอะไรอย่างเงี้ยมีข้อมูลแต่เรารู้สึกว่าที่เนี่ยเขาจัดโชว์เลยจัดเป็นโชว์เกี่ยวกับประวัติของคิงมักซิมิเลียนที่1ซึ่งมันเป็นโชว์ที่แบบว่า
แสงสีเสียง
เร้าใจเรามากเพราะว่าเราเป็นคนกลัวผี
คือเล่าก่อนคือมันมีห้องหนึ่งให้เราเข้าไปใช่ไหม
แล้ว เออ
แล้วเข้าไปเขาบอกว่าจะเข้าไปใช่ไหม12 นาทีนะเดินไป3 คนวิธีการเล่าของเขานะมันไม่ใช่แบบฉายจอขึ้นจอขึ้นทีวีเนาะแต่เขาจะแบบปิดห้องให้มืดแล้วฉายแสงไปที่รูปในเหตุการณ์ที่เขาเล่าบนฝาผนังต่างๆพอจบรูปนี้เหตุการณ์นี้ก็ฉายแสงฉายแสงไปเรื่อยๆแล้วเราแบบตื่นตาตื่นใจกันมากอ่ะ
อ่า อ่า คือเขาค่อยๆบิ้วอารมณ์เราไปเรื่อยๆอ่ะแล้วพอเข้าไปที่ห้องที่สองอ่ะประตูก็เปิดเองหลังจากที่เล่าห้องแรกเสร็จอ่ะ
อืม เปิดแบบแงแบบ
เปิดแบบ
โอ้โห
เข้าไปอ่ะแล้วเข้าไปห้องที่สองอ่ะอันนี้คือเข้าไปฟังจริงๆนะคะแต่ว่าไม่ได้ฟังเลยเพราะว่าบรรยากาศมันแบบทำให้ตื่นเต้นมาก
มันตื่นตาตื่นใจพวก
คือห้องที่สองอ่ะเราเดาว่าเขาน่าจะเล่าถึงความรุ่งเรืองแล้วก็เฟื่องฟูในสมัยของคิงมักซิมิเลียนที่หนึ่งอ่ะเรื่องราวประวัติของออสเตรียที่มันพัฒนาขึ้นอ่ะเป็นยังไงอะไรเงี้ยนี่คือห้องที่สองห้องที่สามอันนี้ช็อตเด็ดห้องที่สามมันเป็นเหมือนกับบั้นปลายชีวิตของเขาแล้วอ่ะ
เออ
คือเข้าไปอ่ะอย่างในวิดีโอที่เราให้ดูเลยคือจะมีหุ่นฟางปะที่แบบใหญ่กว่าตัวคนอ่ะยืนอยู่ข้างๆอ่ะแล้วเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับ
อืม มันเหมือนห่อด้วยผ้าขาวทั้งตัว
ห่อด้วยผ้าขาวทั้งตัวแล้วมัดเป็นรูปคนอ่ะ
เหมือนเป็นเทวดาหรือว่าเป็นใครจัดการเตรียมมาแบบเข้าแถวแบบรอรับสองข้างถือเทียน
อะไร ก็ได้อ่ะ แต่เป็นเทียนไฟฟ้าแหละ
อ่าใช่ใช่เปิดไฟไปทีละอย่างทีละโซนทีละโซนเนาะ
ใช่แล้วก็เล่าไปเรื่อยประเด็นคืออีฉันเข้าไปแล้วคืออยากออกเลยเราแนะนำว่าอย่าเข้าไปคนเดียวแนะนำอีกทีนึงว่าอย่าเข้าไปสองคนนะเข้าไปเป็นกลุ่มดีกว่าไปแบบ5คนขึ้นไปเลยให้ความรู้สึกว่าเราไม่ได้เหงาเราไม่ได้อยู่คนเดียวไม่ว่าคือคนกลัวมันก็กลัวจริงนะ
เว้ย
คนไม่กลัวก็ไม่กลัวคือเราคิดว่าเมืองเนี้ยถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวออสเตรียค่ะแล้วจะขับกลับเยอรมันนะหรือว่าจากเยอรมันแล้วมาทางใต้ก็ได้
อืม
อยากจะให้ลองแวะเมืองนี้ดูค่ะ
อืม
แล้วก็ลองเข้าไปเที่ยวชมดูเราคิดว่าไม่น่าจะทำให้ผิดหวังอ่ะ
อืม
เพราะเราไปครั้งแรกเราก็ยังประทับใจเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทะเลสาบ St. Wolfgang ค่ะ
ทุกคนครับ ทางด่วนออสเตรียจำกัดความเร็วที่100ผมขับ 95แต่ทุกคันแซงผมหมดเลย
หมายความว่ายังไง
มันคืออะไร เดี๋ยวมาเนี่ยดูนะ ยังไง มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เรามันช้า
ผมขับ 95จำกัดความเร็ว100ยังไง เดี๋ยวรถเมล์มา รถเมล์ก็แซงแล้วจำกัดความเร็วอ่ะดูจำกัดความเร็วนะ ดูรถเมล์มาละ แซงอีกแล้ว ผมขับ 95เขาแซงหมดเลย ขับ100ครับ100ครับ100ขับ100อันเนี้ย100เขายังเร็วกว่าเห็นไหมเขายังทิ้งห่างออกไป มันคืออะไรรู้แล้ว เขาจ่ายค่าปรับแบบเหมา
แน่ๆต้องใช่แน่ๆ
ต้องใช่แน่ๆ
I was just somebody Longing for someone to hold me. It could be anybody, but you chose me somehow. Now I'm waist deep, thinking about you all the time.
และตอนนี้เราอยู่ที่ภูเก็ต <laughs> ล้อเล่นตลกแหละ ตอนนี้เราอยู่ที่ St. Wolfgang ค่ะ และข้างหลังของเราก็คือทะเลสาบวูฟกังค่ะ
สวยมาก
คือมันสวยตั้งแต่ตอนที่เราขับรถลงจากภูเขาแล้วเห็นทะเลสาบแล้วอะแล้วมันเป็นทะเลสาบที่แบบสีฟ้าเขียวสดใสให้ความรู้สึกแบบหน้าร้อนของที่นี่อะ
จริง ต้องมาที่เมืองเซนต์วูฟกังด้วยนะเพราะว่า
โอ้ เซนต์วูฟกังใช
ถ้าไป คือ่ คลองตรงเนี้ยมันก็กว้างแหละเนาะ
อ่ะมันไม่ใช่คลองมันคือทะเลสาบ
มันจะติด อ่าไม่ใช่คลอง โอเคทะเลสาบตรงเนี้ยมันก็กว้างแหละ
อืม
เมืองอื่นๆมันก็ติด
ใช
ทะเลสาบตรงนี้เหมือ่ นกันแต่ว่าที่ต้องมาเซนต์วูฟกังเนี่ยเพราะว่ามาใกล้ชิดกับทะเลสาบมากยิ่งขึ้นเนาะ
ใช่ จริงๆ เมื่อกี้ตอนที่เราขับผ่านแล้วเห็นวิวทะเลสาบก็จะมีอีกเมืองนึงนะคะ ชื่อว่าเซนต์กิลเงิน
อืม
ซึ่งเซนต์กิลเงินเนี่ยจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของทะเลสาบอะค่ะ เพียงแต่ว่าเซนต์กิลเงินมุมชมวิวอะมันอยู่สูงกว่าระดับทะเลสาบนิดนึงแต่ถ้าเรามาที่เซนต์วูฟกังอะเรารู้สึกว่ามันจะเห็นทะเลสาบได้ใกล้กว่า
อืม
แล้วเราคิดว่ามองจากเซนต์วูฟกังลงไปอะ มันสวยกว่า ให้ทุกคนชมบรรยากาศที่นี่กันค่ะ
St. Wolfgang เป็นเมืองเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมทะเลสาบวูฟกังในประเทศออสเตรียค่ะ ชื่อวูฟกังอันนี้นะคะ ตั้งชื่อตามนักบุญวูฟกังค่ะ แล้วเราก็เดาว่าชื่อต้นของโมซาร์ทก็น่าจะมาจากชื่อทะเลสาบอันนี้นี่แหละค่ะ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมแวะมาบอกมาเม้นกันได้นะคะ ในเรื่องของความสวยงามอย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ ที่นี่มันสวยมาก สวยแบบเป็นน้องๆของ Hallstatt ได้เลยค่ะ ทั้งวิวภูเขาทั้งวิวทะเลสาบ บ้านเรือนก็น่ารัก สงบสดชื่นเหมาะแก่การมาพักผ่อนแบบชิลๆค่ะ ถ้ามีเวลานะคะ แนะนำให้มาแวะเมืองนี้ก่อนเข้า Hallstatt กันค่ะ
จอดรถเนี่ย วิธีการจ่ายค่าจอดรถก็ใส่ตั๋วเข้าไปในนี้ Moment bitte
อือฮึ
2 ออยครับ
ของออยนะ
เออใส่เข้าไปเลยเดี๋ยวเขามีทอนให้ โอเคแล้วก็ทอนตรงนี้ แล้วเขาก็จะให้ตั๋วคืนมาสำหรับเรารถออก
โอเค ร้อย
You know that I'ma keep it cool. With you, I feel like breaking rules. On the edge, looking out.
ต่อจาก St. Wolfgang นะคะ เรากำลังเดินทางไปที่เมือง Bad Ischl กันค่ะ และวันนี้เราจะเข้าพักกันที่เมืองนี้ค่ะ
Cleaning out. With us, it's all or nothing.
สำหรับเมือง Bad Ischl นะคะ ที่นี่มีประวัติว่าเคยเป็นอดีตศูนย์กลางการค้าขายเกลือมาก่อนค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนคนที่นี่เขาทำเหมืองเกลือกันค่ะ และความสำคัญไม่ได้จบกันที่เหมืองเกลือนะคะ เพราะว่าหลังจากนั้น Bad Ischl ก็ได้อัปเกรดตัวเองให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยการใช้เกลือมาทำสปาเพื่อการรักษาและผ่อนคลายค่ะ โดยมีแพทย์หลายคนในสมัยนั้น ส่งผู้ป่วยมาบำบัดที่นี่นะคะทำให้เมือง Bad Ischl ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองสปาเกลือที่มีชื่อเสียงของออสเตรียค่ะ และยังไม่หมดเท่านี้นะคะ Bad Ischl ยังเป็นเมืองที่จักรพรรดิฟรันโยเซฟที่ 1 บอกว่านี่คือเมืองพักร้อนที่ดีที่สุด ถึงกับมาสร้างไคเซอร์วิลล่าซึ่งเป็นบ้านพักตากอากาศในช่วงฤดูร้อนที่นี่กันเลยทีเดียว เห็นเป็นเมืองเล็กๆแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาค่ะ และเราก็มาถึงที่พักที่เมือง Bad Ischl กันแล้วนะคะทุกคน ห้องพักรอบนี้เราภูมิใจนำเสนอมากๆ เพราะว่าเป็นห้องพักแบบบ้านชนบทค่ะ คือเป็นบ้านที่ซอยห้องพักออกเป็น 4-6 ห้องทั้งหลังนะคะ และในบ้านก็มีห้องครัวเล็กๆ พอที่จะล้างจานแล้วก็เตรียมอาหารได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ในห้องนอนคือน่ารักมาก ดูอบอุ่นแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยค่ะ เราว่าบ้านพักแนวนี้เหมาะกับคนที่มาเป็นครอบครัว มากับเพื่อนเป็นกลุ่ม หรือว่าจะมาพร้อมกันเป็นคณะก็มาเหมาทั้งหลังได้เลยค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน สำหรับวิวบรรยากาศรอบนอกตัวบ้านนะคะ ก็ดีมากๆเลยค่ะ ในสวนมีแปลงดอกไม้ มีต้นแอปเปิลน่ารักมากๆ ถ้าใครมา Bad Ischl นะคะ แนะนำให้มาพักที่นี่กันค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่เรา recommend นะคะ ถ้าใครอยากจะเลี่ยงห้องพักราคาแพงที่ Hallstatt นะคะ ให้มาพักที่ Bad Ischl ได้ค่ะ เพราะว่าจาก Bad Ischl เดินทางไป Hallstatt ขับรถแค่ครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะ หรือใครจะนั่งรถโดยสารประจำทางเริ่มจากที่เมือง Bad Ischl ก็ได้เช่นกันค่ะ สะดวกง่ายต่อการเดินทางแถมยังประหยัดงบประมาณค่าที่พักได้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้เราขอจบคลิป EP 3 เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกัน EP 4 ที่ Hallstatt ค่ะ บาย
ตอนเย็นอย่างนี้มันก็ต้องเปิดเบียร์
ถึง เบียร์ส้ม
ทำไมอ่ะ
<laughs>
เบียร์ส้มเบียร์ส้ม
จะ
วันนี้กินเบียร์ส้มเบียร์เกรปฟรุตนะคะ
ไม่ใช่เบียร์กับให้เพื่อนๆดูนะครับ จริงๆวันนี้ว่าจะกินนี่จุดแห้งหลากหลาย ชีส แต่ว่าไว้พรุ่งนี้เช้าดีกว่า
ถ้าเขาไม่ถ้ารู้ว่าเป็นอย่างนี้มันจะรู้ว่าตรงๆ น่าจะเป็นนะ
มันไม่ธรรมดา ว่าไข่เนี่ย นี่ที่เราเห็นคืออย่างนี้นะครับ
แต่เราค่อยไปถ่าย